สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้มา เช็คความเรียบร้อยนะคะ ของบ้านกะ คือตอนเนี้ยอ่าบิวอิน ตอนเนี้ยคือเร่งเฮ็ดงานเต็มที่เลย เพราะว่าเราจะเร่งให้ทันขึ้นบ้านใหม่ในวันที่สามสิบนี้นะคะสามสิบ อ่าพฤษภาคม เดี๋ยวจะพาไปเบิงความคืบหน้าข้างในกันค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเดินเลย นี่ เดินมาเดินเดี๋ยวจะพาไปเบิงห้องนอนห้อง ที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำเกาะนะคะ นี่ อืม นี่เลย กระจก อืม กระจกแล้ว อ่าโอเค อัปเดตให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง อัปเดตให้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็น โซนนี้เลยครัว โซนครัวฝรั่ง แล้วก็ ห้องนี้คือห้องใหญ่นี่เลย อืม ข้างบนก็จะมี อ่า หัวเตียงก็จะมีลูกเล่นนะคะ นู่นนี่นั่นว่าไป นี่ งานเบิง ห้องนี้ก็ มีห้องน้ำในตัว เหมือนกัน
บ้านเหมือนบ้านพี่น้ำอ่ะบริษัทบูมอ่ะ มีชุดละพันกว่าสองพัน ที่เป็นพวก setting
คือห้าห้องนอน
เรียกนะของเขาจะเป็น
ห้าห้องนอน
เป็นบริษัทที่ทำชุดครัว
หกห้องน้ำ โอ้ยพี่น้อง คิว ซี บอกค่ะ
ห่วง
ห้าห้องนอนหกห้องน้ำ
แต่ทีนี้เรา
นี่
เราอยากได้แบบว่า อุปกรณ์ไฮเอนด์แต่ไม่มีตัวเอง
นี่เลย
ความสิบสองเมตร
อืม อืมสีก็จะกลิ่นสีก็จะแรงนิดนึง แต่ว่าห้องนี้แบบสะใจมากอะกว้างมากเลย นี่คือเป็นห้อง Family Family Room กว้างมากนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะคะเร่งเต็มที่ค่ะผ้าม่านก็สร้างแล้วเรียบร้อยแล้วก็ เตรียมสั่งโต๊ะพูโต๊ะพูแล้วก็ เฟอร์นิเจอร์บางส่วน แต่แอร์ก็คือมาจาก โครงการเป็นแถมให้เบิดทุกตัวเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ